สวัสดีค่ะ ชาวอิ่มอุ่นพยากรณ์วันนี้เรามาเช็คพลังงานกันดีกว่านะคะว่า ดวงการเงินของคุณในวันนี้เป็นอย่างไรบ้างค่ะ พลังงานใบแรก3ถ้วยนะคะโอ้โหวันนี้เตรียมเฮได้เลยค่ะ จะมีโอกาสที่จะมีข่าวดีในเรื่องการเงินจากทุกที่ทุกทาง ทั้งการค้าการขายการเจรจาการเสี่ยงโชค หรือแม้แต่ในวันนี้นะคะทำอะไรหยิบจับอะดูจะเป็นเงินเป็นทองเป็นเรื่องดีๆไปหมดเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะในวันนี้ใครที่ถือว่าเป็นวันแรกในการขยับขยายเรื่องการเงิน เช่น อาจจะเป็นเรื่องของการปรับราคานะคะ หรือในเรื่องของการที่เรียกว่ามีการเจรจาวันนี้ถือว่าเป็นวันที่จะประสบความสำเร็จมีโอกาสได้รับการตอบรับอย่างแน่นอนค่ะ พลังงานใบถัดมา2ถ้วยวันนี้มีเสน่ห์ และวันนี้นะคะต้องบอกว่าจะทำอะไรมีคนสนับสนุนให้ความช่วยเหลือนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะจะมีข่าวดีด้วยค่ะวันนี้นะต้องบอกว่าใครที่กำลังแบบรอคอยการเจรจาอยู่นะคะหรือชักชวนพูดคุยกับใครหรือว่าจะทำอะไรเรื่องการเงินในวันนี้บอกได้เลยค่ะวันนี้ประสบความสำเร็จและเป็นพลังงานที่ดีเป็นนิมิตหมายที่ดีถ้าใครดีลงานเจรจาอะไรอยู่วันนี้ได้รับการเฉลิมฉลองอย่างแน่นอนค่ะพลังงานใบถัดมานะคะราชินีถือเหรียญขอแสดงความยินดีด้วยค่ะว่าในรอบดวงชะตาของคุณในวันนี้นะคะต้องบอกว่าดวงการเงินของคุณโดดเด่นและดีมากๆค่ะอะไรที่คุณต้องใช้อะไรที่คุณต้องทำอะไรที่คุณต้องการในวันนี้ถือว่าคุณจะมีโอกาสในการที่จะได้รับต่อยอดมีความสำเร็จและไพ่ขึ้นเตือนนิดนึงนะคะอะไรที่เจรจาเราได้อะไรที่พูดเราได้ต้องบอกว่าได้รับมาแล้วบริหารจัดการให้ดีค่ะเพราะว่าในพลังงานไพ่ขึ้นมาว่าจะมีโอกาสในการที่จะต้องแบบต่อยอดจากสิ่งนี้ให้เป็นประโยชน์กับสิ่งที่เราตั้งใจและต้องการตั้งแต่แรกนะคะพลังงานใบถัดมาค่ะโอ้โห7ไม้เท้าสายค้าขายวันนี้หรือว่าวันนี้ใครต้องออกนอกพื้นที่วันนี้ใครมีอะไรให้ต้องหยิบจับทำหรือวันนี้นะอะไรก็แต่ที่คุณทำอ่ะบอกเลยลงแรงเต็มที่ออกแรงเต็มที่นะแต่ว่าท้ายสุดวันนี้คุณจะเฉลิมฉลองแบบมีความสุขอย่างแน่นอนได้เป้าตามเป้าหมายค่ะพลังงานใบสุดท้ายนะคะราชินีไม้เท้าค่ะวันนี้วางแผนให้ดีค่ะหยิบจับทำอะไรแล้วคุณอย่างที่บอกคุณจะมีแรงสนับสนุนบริวารเพื่อนร่วมงานหัวหน้าหรือใครก็แล้วแต่วันนี้จะสนับสนุนส่งเสริมให้คุณสามารถคว้าชัยชนะในเรื่องการเงินและรวมถึงวันนี้สายเสี่ยงนะคะต้องบอกเลยค่ะว่าวันนี้พลังงานดีมากคุณอาจจะมีเรื่องของแบบความฟลุกที่ได้แบบลักษณะที่เรียกว่าแบบว่าเหมือนกับจับวางมาให้กับตัวคุณเลยค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะกินให้อิ่มนอนให้หลับนะคะใช้ชีวิตให้ดีตั้งอกตั้งใจทำหน้าที่ของตนเองค่ะเมื่อวันนี้หยิบจับทำอะไรทุกอย่างเป็นเงินเป็นทองถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีสำหรับชาวอิ่มอุ่นพยากรณ์วันนี้มากๆขอแสดงความยินดีด้วยนะคะแล้วพบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ